เทคนิคเลือกหุ้นง่ายๆ แค่ใจรัก วันนี้มีเทคนิคมาบอกเพื่อนๆค่ะสำหรับมือใหม่บางท่านนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ แล้วในตลาดหุ้นน่ะมีชื่อหุ้นชื่อย่อว่าอะไรบ้าง หรือเราจะหาหุ้นได้ยังไงนะคะ จริงๆแล้วอ่ะหุ้นน่ะแค่เราก้าวเท้าออกจากบ้านเนี่ยก็มีหลายธุรกิจที่อยู่ในตลาดหุ้นค่ะ แต่ว่าวันนี้มีแอปมาแนะนำนะคะ ก็คือแอปที่ชื่อว่าจิตตะค่ะ อันนี้ต้องขอบคุณพี่เผ่านะคะ พี่เผ่าหรือคุณตราวุฒิเหลืองสมบูรณ์นะคะ ที่เข้าใจเป็นเจ้าของแอปเลยแหละนะคะ แล้วก็พี่ท่านก็ศึกษาในเรื่องหุ้น ของต่างประเทศนะคะ แล้วก็มาทำแอปนี้ให้กับประชาชนพวกเราที่เป็นคนไทย รวมถึงอีกหลายๆชาติเลยค่ะ แอปนี้นะคะพอเราเข้าไปนะคะ จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปถ้วยค่ะ พอเข้าไปในรูปถ้วยนะคะ จะแบ่งหมวดหมู่ของประเภทหุ้นออกเป็นหลายหมวดหมู่ค่ะ อย่างเช่น ในหมวดของสินค้าจำเป็น ในหมวดของพลังงาน ในหมวดของธนาคารเนี่ยค่ะเขาจะแบ่งเป็นหมวดหมวดเลย แล้วเข้าเป็นแต่ละหมวดก็จะเจอหุ้นทุกตัวในหมวดนั้นๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ในแอปจิตตะเนี่ยก็ยังสอนให้เราดูด้วยค่ะ ว่าหุ้นตัวนี้เวลานี้แพงไปหรือยัง หรือยังถูกอยู่นะคะ รวมถึงยังให้รายละเอียดของธุรกิจนั้นๆด้วยค่ะ ว่าธุรกิจนั้นๆทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็มีความแข็งแกร่งประมาณไหน การเติบโตเป็นยังไง กำไรเป็นยังไง มีบอกหมดเลยค่ะ รวมถึงปันผลด้วยค่ะ ว่าปันผลต่อเนื่องไหมยังไงนะคะ เห็นไหมคะ แอปนี้เข้าไปนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ทราบแล้วโหลดมาศึกษากันเลยนะคะ